คำถามว่าสินค้าของเราปลอดภัยไหมนะคะ ลูกไลขออนุญาตเริ่มจากตัวยังไวนี่เลยนะคะ ตัวยังไวถ้าเกิดเพื่อนๆพลิกดูที่กล่องหลังจะมีใบปลอดสารอยู่นะคะ เราได้ใบนี้มาเพื่อเราจะต้องเข้าไปที่ศูนย์วิจัยนะคะ เพื่อที่จะแสดงออกมาว่าเราไม่มีสารใดๆเลย เช่นสเตียรอยด์นะคะ ฉะนั้นการได้ใบปลอดสารมาเนี่ยเป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งแล้วว่ายังไวของเราเนี่ยไม่มีสารสเตียรอยด์หรือไม่มีสารพิษใดๆนะคะ ต่อผิวหน้าของคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ การการันตีที่สองก็คือ อย.นะคะ อย.เนี่ยจะมีที่กล่องอยู่ทุกอันแล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ ฉะนั้นตัวพวกนี้เนี่ยจะปลอดภัยจากพวกสารสเตียรอยด์นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อยากจะบอกว่าสเต็มเซลล์ไม่ชอบสเตียรอยด์ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆที่กำลังใช้สารสเตียรอยด์อยู่เนี่ยนะคะ บนใบหน้าโดยที่รู้หรือไม่รู้ก็ดีนะคะ ตามหลักการเลยเนี่ยสเต็มเซลล์เนี่ยจะเข้าไปบล็อกไม่ให้สเตียรอยด์เข้าสู่ผิวของลูกค้า ฉะนั้นน่ะลูกค้าจะแพ้ทันทีหลังจากใช้ Atmosphere ก็ดีหรือยังไวก็ดี นั่นเป็นตัวการันตีว่าครีมที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่ประจำวันเนี่ยมีสารสเตียรอยด์อยู่ค่ะ